Til hun. Jeg bruker ikke den kassa.
Du bare innom henne.
Ja.
Jeg er sikker så kan du jo hun skal jo på vei på jobb igjen.
Nei.
Så hun trenger den jo ikke, så.
Men den er jo veldig lett. Må bare jeg har på sko.
Det her skal kastes.
Ja.
Så du trenger ikke å. Jeg tar det her. Du må jeg miste, så gjør ikke det noe.
Men det er tung. เอาแล้วตั้งตรงนี้ดู <laughs> น้ำซอสสะเต๊ะหกไป ก็เลยเอามาซื้ออันใหม่
Bort den der. Må se at det står sånn høvelig beint. Det kan justere på.
Ja, får se om det er litt. Det er litt for passelig. Man trenger ikke ta ut det her plastikken. Men hvordan skal man sette?
Får du det til?
Man må sette på kontakten. Og den her kontakten. Eller hvor er ledning?
Skal jeg bare hive det for
Trenger ikke ta ut. Og sånn ledning så lang. Kan bare det der.
Ja, jeg klarer meg. Har jeg tatt ut alt det som
Jeg vet ikke hva det var, hva som fulgte med her, men
Det som var spennende. Det som du har tatt med fra huset. Og se. Sånn. Og se, du må hjelpe meg. Det er fungerer. Det er vann, tøm vann her. Det er så dum at det ikke.
Hæ?
Det er tøm vann her.
Hvem som tømmer vann?
Her. Den som kan vann som kan dråpe ned.
Jeg vet ikke. Ja. Så ligger det oppe en motor, ikke sant, så det fordamper.
Skal vi se. Ja, det er samme størrelse nesten. Jeg tar ikke ut plastikken.
Nei. Ja, men da kan jeg hive det på City Nord, og så
Ja, jeg må se. Jeg må se så inni. Kanskje sånne som vi må ta vare på.
Ja, kom og se.
Ja. ของเก่าเขาก็แบบแถวนี้แตกหมดเลย <laughs> แตกหมดเลย อันนี้ของใหม่แล้วจ้ะ ของใหม่ละ นี่ รู้สึกเหมือนเขาจะใหญ่กว่าเดิมนะ ความรู้สึกนะ เพราะว่ามันใส่ได้ รู้สึกใส่ได้เยอะกว่าเดิม แต่ <laughs> หรือเปล่า ความรู้สึกนะ ก็คือตัวนี้ลดราคา ปกติ Nokeang ไปดูที่ราคา 3,400 ไอ้ตู้เย็นเล็กๆนี่นะ 3,400 แต่ทีนี้เห็นลดราคาเหลือ 2,400 ก็เอาแหละ ทีแรกว่าจะเปลี่ยนก่อนคริสต์มาส แต่ทีนี้ก็คือแบบรอไม่ไหวเนี่ยมันแตกหมดแล้วแถวนี้นะ เพราะว่ามันใช้งานทุกวัน คือใช้งานตู้เย็นนี้ทุกวัน เปิดเข้าเปิดออก เปิดเข้าเปิดออก แล้วก็ตรงนี้ก็แตก น้ำก็รั่วลง น้ำไม่ไหลลงข้างหลังนู่นน่ะ ซื้อใหม่แล้วจ้ะ ของใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนี่ ดูกำแพงคุกเขา <laughs> กำแพงคุกเขาสูงแค่2 เมตรเอง ถึงไหมอะ วันนี้อากาศดีขึ้น เพราะฝนตกมา เกือบจะทั้งเดือนละ วันนี้สว่างขึ้นปกติแบบอึมครึมอึมครึม ฝนตกมาโอ้กันยาทั้งเดือนน่ะ ไม่มีวันไหนแดดออกเลย เป็นช่วงเก็บเห็ดคนไทยหลายๆคนไปเก็บเห็ด แต่ Nokeang อะไม่มีเวลาไปเก็บเห็ดเลย ตรง เนี่ยร้านบริษัทกระจกนี่นะโอ้ยวันนี้เขาเอาน้ำมันมาลงเนี่ยน้ำมันมาเติมอุ้ยน้ำมันลงด้วยเนี่ย ดีเซล 21.56 เบนซิน 21.68 ตอนนี้ยังไม่2 โมงนะ แต่ถ้าราคา2 โมงเมื่อไหร่ก็ อาจจะขึ้น น่าจะเป็นเจ้าใหม่ไหมเอาน้ำมันมาลง ตาคนเก่าไม่เห็นมาแล้วตั้งนานแล้วไม่เห็นมาแล้ว ตาคนพุงใหญ่ๆอ้วนๆน่ะ ไอ้สเต๊ะหมอร้อนแล้วเอาลงจ้า ร้อนยัง น้ำมันเราก็ใหม่ทุกวันนะ แต่เผอิญว่าเราทอดเราขายเยอะ อันนี้น้ำมันที่ทอดปอเปี๊ยะเราก็เอามาทอดสเต๊ะ ส่วนน้ำมันทอดปอเปี๊ยะเราก็เปลี่ยนใหม่ทุกวันเนาะโอ้ย พริกก็หมดเราก็มาปั่นพริกพริกนี่ยังปั่นพริกแห้งปนกับพริกสดนะพี่ฟ้าชิมดูก่อนนะลูก ชิมดูก่อนเด้อ
Grad kigget i munden.
ปิดฝา ทีแรกเลยมาเมื่อเช้า 21 ไม่เช้าหรอกบ่ายแล้ว พอบ่าย2 โมงปรับเป็น 24 ดีเซล 24 กว่าๆแล้วก็เบนซิน 25 กว่าๆอ้าวหลังจากตอนนี้กี่โมงแล้วพี่ฟ้า หลังจากกี่โมง ตอนนี้4 โมง 41 4 โมงครึ่งหรือว่า4
10 minutter over halv.
โมงปรับอีกแล้ว ดีเซล 23 83เบนซิน 24 13เอ๊ะวันนี้ปรับ3 รอบแล้วนะคืออะไรเนี่ย เออ มารับลูกค้า
Hallo, to redd curry.
Hallo? Ja?
En kylling.
มาเร็วจัง
Ja?
Har dere fått ny meny òg?
นะ
Å ja. Skrev dere ikke en ny meny nå?
Det er 370.
Ja.
เบาๆอย่างนี้นะ
Kvittering.
Nei takk.
Vær så god.
Takk skal du ha. Ha det bra.
Ha det. Det var bra at jeg tok ikke de som sa tidligere. Hvis jeg hadde hørt på deg, så fått en
อย่าขยับมากเอาสวัสดีค่ะก่อนมาสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะดีๆสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบมาพ้อกันเองอีกแล้ว จ้า
Kan jeg sjekke telefonen?
มันอย่าพึ่งมันเป็นอะไรที่วันนี้คือ เมื่อวานก็ขายเงียบวันอังคาร เมื่อวานฝนตกลม พอวันนี้อีกเอ้า เงียบอีก วันพุธเอ๊ะยังไง เอ๊ะยังไงเขาเล่นฟุตบอลหรือเปล่า
Jeg kan søke opp på telefonen hvis du vil.
ฮะ เขาเล่นฟุตบอลหรือเปล่า
Skal jeg søke opp?
อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อพะแนง
Skal jeg søke opp på telefonen?
เนื้อที่ว่าไอ้ เจ้าที่ว่าไอ้เกี่ยวกับพวกไอ้อะไรนะ ขับรถที่ไอ้เกี่ยวกับหมอฉุกเฉินหมออะไรที่ไปตาม เหมือนรถไอ้ ambulance อะแต่อันนี้เป็นหมอโดยเฉพาะเลย แต่เขาเป็นคนขับรถเนี่ยพะแนง น้ำมันปรับอยู่3 รอบแล้วมันคืออะไรเนี่ยวันเนี้ย เดี๋ยวจะมีผู้บ่าวโปแลนด์มานะก็ดูวันนี้จะเจอไหมวันนั้นเจอไหมชวนไปออกเดท วันนี้เดี๋ยวจะมากลับมาไม่ยอมแพ้หรอกฉันไม่ยอมแพ้ยังไงฉันก็ไม่ยอมแพ้ฉันจะต้องชวนเธอไปเดทให้ได้วะ <laughs> โอ้ยแม่ค้าละว้าวุ่นเลยแหละทีนี้น่ะเอ้ย ทำไมมันเงียบอย่างนี้อ่ะ เรียกลูกค้ามาสิพี่ฟ้า เงียบจังเลย เนี่ยเดี๋ยวเอาออกมาเดี๋ยวจะร่วงคอยดู หม้อข้าวก็ไม่ได้ถูกๆนะ วันนี้ไม่ต้องทำอะไรวันพุธจ้องแต่ราคาน้ำมันก็มาดูอีกแล้วอาหารไปมองเอ้า ตอนนี้ 17:15 เอ้าน้ำมันเปลี่ยนอีกแล้วมาดูสิ แค่ชั่วโมงเดียวนะไม่ถึงชั่วโมงซะด้วยซ้ำตอนนั้นดูที่ประมาณ4 โมงกว่าน่ะ เนี่ยไม่ได้โกหกนะ เนี่ย ดีเซล 22 66 เบนซิน 24 13 ไม่แน่เบนซินน่ะเบนซิน 95 เปลี่ยนหรือยังนะ แต่ว่าแป๊บเดียวเองครึ่งชั่วโมงอะพี่ฟ้าปอเปี๊ยะสุกแล้วลูกไปเอาขึ้นไป ไป คุยลงอีกแล้ว <laughs> วันนี้ไม่ต้องทำอะไรนั่งมองแต่น้ำมันอย่างเดียวไปเอาปอเปี๊ยะขึ้นไปสุกแล้ว สุกแล้วปอเปี๊ยะลูกค้าก็ไม่มีเมื่อวานก็ลมลม วันนี้ลมไหมไม่ลมเนาะไปเอาปอเปี๊ยะขึ้นดูสินี่นี่ดูสิดูสิ ขึ้นดิ ขึ้นดิปอเปี๊ยะเราทอดใหม่ๆสดๆเอ้ยเราไอ้นั่นสดๆโอ้ยนี่ นี่ เราห่อสดๆถ้ามีเวลานะก็ห่อสดๆถ้าไม่มีเวลาก็เอาแช่แข็งจ้ะ
Hallo. Har du bestilt?
Jeg var 10 vårruller.
Ja.
Kylling.
Det blir 190. Vil du ha kvitteringa?
Nei takk.
ที่บัวรุ่นแหละ ที่บัวรุ่น
Vær så god.
Oi.
Ha det.
Ja.
Hallo.
Hallo. Stilt. Var det nudler, eggnudler?
Yeah, yeah.
Har du to chopsticks?
Yeah.
Ja.
Gjør vi det sånn? Eller gjør vi det sånn? Gjør vi det sånn? Eller gjør vi det sånn?
Hva som er inni
Det er det der. Sånn er det. Det blir 690.
Ja.
Kvitteringa.
Godt det. Tusen takk. Ha det.
Takk, ha det.
Gidder ikke til han da.
ฮะ
Dårlig service.
อะไร
Gidder ikke til han.
Hva skulle gjøre det?
Det er bad service.
เขาจ่ายไปปอเปี๊ยะ10 อันกำลังถือแม่ก็เห็นละอาจจะให้กับข้าววันนี้เขาแม่ก็บอกปอเปี๊ยะ10 อัน
Kom her.
ก็ยังถืออีกนะก็ยังถือถุงจะให้เขานะ เกือบแล้วไหมล่ะ ฮะ ให้เวลานั่นน่ะจะใจลอยจะมาเช็คแต่โทรศัพท์ อุ้ ย
Jeg bare sjekker nå.
คนนี้เขาเป็นใครนะหน้าเขาคุ้นๆ คนนี้เขาเป็นพ่อของใครนะคนเมื่อกี้น่ะ ฮะ เป็นพ่อของใครหน้าคุ้นๆ วันนี้อากาศก็ 14 องศา 14 องศาไม่ร้อนไม่หนาวพอดีไปทอดอันนั้นนะไปเอาไฟขึ้นแล้วก็ทอดไอ้ ทอด
Jeg rekker ikke.
ทอดไอ้ข้าวเกรียบกุ้งอะไป มันมีอะไรเนี่ยรถเยอะตรงนั้นน่ะ
Skal jeg ta der vi har vært, da?
กอดให้ดูอ่ะกอดให้ดูไม่เคยเห็นกอดแม่แล้วกอดดิกอดเหมือนเมื่อกี้น่ะ <laughs> รับหลังกล้องเขาก็กอดก็หอมกันอยู่นะ <laughs> ไม่ได้ว่ากันอย่างเดียวนะ ใช่ไหมใช่ไหมพี่ฟ้า ฮะ ดูข่าวก็โอ้ย ติดตามข่าวก็ปวดหัว แต่ถ้าไม่ดูข่าวก็ไม่รู้จะดูอะไร หนังก็ดูอยู่เป็นบางครั้งบางคราว แต่ว่าก็พยายามแหละ พอดูละครจบมันก็ต้องต่อด้วยข่าวอะเนาะ บางทีพอดูข่าวเสร็จก็ต่อด้วยละครโอ้ย เบาๆทำอย่างไร ดูจีจะเอาลงดิเอาลงดิ นั่นมันขึ้นมาแล้วเร็ว ไม่มีอะไรทำสองแม่ลูก เอาหย่อนลงหย่อนลงนะมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วนะ
Sånn.
แล้วแต่ ต้องกินเยอะหรอกไขมันน้ำมันทั้งนั้นน่ะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บใส่ลง เอาขึ้นดิยกขึ้นยกขึ้นยกลงเอาขึ้นเอาลงเอาลงอีก ว่าขี้อะไรนั่นน่ะดำๆอ่ะ
พี่ฟ้าบอกแม่แม่แม่ดูดูท้องฟ้าทำไมเป็นสีเลือดอย่างนั้น
มันเป็นสีนั้นน่ะ อู้
มันจะเกิดอะไรขึ้นเหรอ นานๆแบบนี้ทีนะท้องฟ้าสีเลือดเนี่ย พี่ฟ้าบอก
ตรงไหน เอาถือทำกับข้าวอยู่ ยังเช็ดหรือยัง เนี่ยวันนี้งานมันไม่มีงาน <laughs> ขายไม่ดีวันนี้ว่างก็เช็ดตู้เย็นไปเนาะข้างนอกแล้วก็เช็ดข้างในด้วยนะอย่าลืมนะ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วจ้าหิมะแบบฝน เป็นฝนแต่เป็นหิมะ ประมาณ1 องศา นี่
ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ
ตกลงมา
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
นี่
สวัสดีค่ะ
โอ้โห ร่างกายและหัวใจฉันยังไม่พร้อมจ้ะ